ราศีเมษ เดือนมิถุนายน นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนมิถุนายนเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาเกิด เดือน พศ และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู จึงจะรู้ว่าถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ชาวราศีเมษตอนเดือนพฤษภาคมนั้นถูกคาดเคราะห์ใหญ่ประจำปี ซึ่งมีโอกาสพ่วงพันมาถึงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย ฉะนั้นท่านยังคงต้องระมัดระวัง การเจ็บไข้ได้ป่วย เสียเงินเสียทอง มีปัญหากับคนรอบข้าง และยิ่งตอนเกิด ถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในภพมรณะด้วยแล้วละก็ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ หรือคนรอบข้างเจ็บไข้ได้ป่วยหรือท่านต้องเสียเงินเสียทองช่วยเหลือเขา ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในเดือนมิถุนายนนี้ได้เช่นกัน ดูดวงความรัก ดาวตัวตนของชาวราศีเมษคือดาวอังคาร ถูกส่งไปตกวินาศ ดาวราหูเป็นลาภะ ดาวการเงินและดาวความรักคือดาวศุกร์มากุมกัน เป็นศุกร์ราหู คู่ชู้ คู่กามารมณ์ เดือนนี้นั้นท่านจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามสูง ให้ระมัดระวังการเกิดความรักแบบลับๆ กระตุ้นให้ท่านมีอารมณ์ทางเพศสูง ลุ่มหลงลืมตัว จนแอบมีคนคุยด้วย มีกิ๊ก มีการคบหาสมาคมกันแบบลับๆ ระวังแฟนจะจับได้ จนเป็นเหตุให้เลิกราหย่าร้างกันได้ หรือท่านจะต้องเสียเงินเสียทอง ไปกับความรักลับๆนี้เยอะเช่นกัน ส่วนคนโสดนั้นท่านจะเนื้อหอมมาก มีคนเข้ามารักมาชอบ เข้ามาเทคแคร์ดูแลเอาใจ เข้ามาเปย์ มาสนับสนุนส่งเสริมท่านได้เป็นอย่างดี อาจมีทั้งพ่อม่าย แม่ม่าย คนต่างถิ่นแดนไกล หรือชาวต่างชาติเข้ามาหลงเสน่ห์ท่านในเดือนนี้ได้ทั้งเดือนชาวราศีเมษท่านใดที่วางแผนการมีลูก เดือนนี้นั้นเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะนับไปอีกเก้าเดือนหากลูกคลอด จะมีดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้านั้นเสวยตำแหน่งดี ฤกษ์ดี จะทำให้เด็กที่เกิดมานั้นเสมือนหนึ่งว่าเป็นเด็กมีบุญมาเกิด มีคุณธรรมในจิตใจ มีปัญญา มีความสามารถในการทำมาหากินนั่นเอง ดูดวงการเงินดาวการเงินของชาวราศีเมษเดือนนี้นั้น คือดาวศุกร์โคจรมาทับลัคนา ดาวลาภะคือดาวราหู ก็โคจรมาทับลัคนา ปลายเดือน ดาวศุกร์ก็โคจรไปเป็นเกษตรในเรือนการเงิน แสดงว่า การเงินของคุณเดือนนี้นั้นจะมั่นคงทั้งเดือน มีเพศตรงข้ามสนับสนุนทางการเงิน นักธุรกิจ นักลงทุน พ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ท่านก็จะมีสภาพคล่องทางการเงินดี มีการร่วมหุ้น ร่วมทุน ลงขันกัน ก็สามารถสร้างกำไรได้เป็นอย่างดี รวมถึงคนที่ทำงานในโลกออนไลน์ รายได้ของท่านก็จะดีขึ้น แต่ก็ให้ระมัดระวัง ท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างสูง มีเงินเข้ามา แต่ก็มีเหตุให้ได้ใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วได้เช่นกัน ดูดวงโชคลาภ ชาวราศีเมษเดือนนี้นั้น ท่านจะมีโชคทางการเงิน มีโอกาสได้โชคเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ได้โชคจากความตายของผู้อื่น เช่น เงินประกันชีวิต เงินฌาปนกิจ จัดงานศพได้กำไร หรือได้ทรัพย์สิน มรดก ที่ดิน เลขเด็ด เลขมงคล เลขนำโชค งวดประจำเดือนนี้นั้น ขอนำเสนอ ดาวมฤตยู ดาวศุกร์ ดาวราหู ดาวเสาร์ และดาวเกต ก็สามารถนำมาเป็นเลขนำโชคได้เช่นกันค่ะ